ว้ายพี่น้องจ๋า กราบสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านเด้อจ้ะเด้อ ว้าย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  โว้ย สวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกทุกคนเด้อจ้ะเด้อสวัสดี FC ทุกท่าน มื้อนี้เฮากะ
โคกโคกไรตัวนั้น
มาบุกเฮือนน้องเอิญคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิดมื้อละมื้อนี้
นี่แหละเรือตัวเดียวนี่
เฮือนน้องอันนี้เนาะ
เอามาสี่ตัวนี่
ฝีมือเอ้ยต่วนพี่น้องคลิปเพิ่นเฮ็ดน่ะอยู่แม่น้องแทนพี่น้องเอ้ย เอาหมูยอแล้วก็ข้าวปุ้นมะกอกมะนาวมา
ปลาเก่าได้มนเขียวน่ะ
ตำสู่ลูกสู่หลานกินพี่น้องเอ้ยเพิ่นก่อครัวแห้ง มาอัปเดตอัน ห้องนอนเพิ่นเลยเนาะ
ที่ว่าเขาหลักไปมือนะบีบคอน่ะ
ป๊าดพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บบ่จ้ะฝีมือเอ้ยต่วน ฝีมือเจ้ต่วนพี่น้องจ๋า
เอาไปได้
สุดยอดพี่น้องจ๋า
เอาไปได้ไหม
มันตายแล้ว
เสียแต่บ่มีผักเต็มกระโตกจุนพูนกระโตกบักใหญ่
บ่คนเบิ่งคลิป
โอ้ยแมงวันเขียวสู สูหิมะสูโอ้ยขออภัยด้วยพี่น้องเอิ้นลูกหลาน
มันแหละ
น้องซีผัดบ่อันนั้นซ้ำพี่น้องบ่รับโทรศัพท์ซ้ำ ตะกี้ว่าสิลงมาซะเออว่าซั่นรถจักอยู่ไส บ่แม่นมันขี่รถบ่นี่
จ้าทำมันบ่ฮะ
โอ้ย
ยังขี่รถลงมาแต่บอกสองสงสัย
สงสัยขี่รถพี่น้องก็บ่ทันซ้ำเดี๋ยวจังพาน้อง
เจ้าคือไปทางลูก บอกไม่ต้อง
พาเราไปกินเผลอเอาเนาะ
คือบอกว่าจะผู้หญิงจังแกะ
แม่นบ่
อืม
พี่น้องจ๋ามาพี่น้องจ๋า
สวัสดีพี่น้อง
ปา
สบายดีพี่น้อง
น่าใช่เลย ไอ้วันน่ะน่าใช่บักน้อมด้วยจ้ะ
ยังบ่แล้ว ยังไปหาละ
อ่ะสดสู้สด งัดสู้งัด
กินถากแล้วถากกิน
มาสู้มา พี่น้องจ๋า
ไปขอมือได้สีตรงของเก่า
สวัสดีทุกท่าน อู้ยบ่มีบ่วงมือลิงบ่คักเด้ มันคือบ่ล่างมา พี่น้องจ๋า
บอกว่า
อาจารย์มาให้กูเนี่ยสู้กูสิโตงข้างนี่
อาจารย์มา อาจารย์มา เอามือแล้วตรงเอา นี่แม่ไว้ตัดบ่
พี่น้องจ๋า ทำตาสวด แซ่บดีพี่น้อง
บ่เอามากะย่าแม่
เอามาลูก
ยิบไปเลย
เผ็ด เผ็ดป่ะ
เดี๋ยวแม่บอกไปแล้ว
ลงมาอย่าง กูบ่เคยตัวนี้กูบ่เคยโหลดตัวนี้ เนาะ เอาถามกูก็ได้
ได้ลบได้บ่ ลบกินเบิด เจ้าเก็บมันยัง เก็บน้ำมันกะติเขาลงแต่ละเทื่อเขาลบกินเบิด
กูรู้แต่ตัวนั้นตัวนี้กูบ่เคยโหลดเลย เพราะอะไร เอ็ดไม่เป็น
แสดงว่าลบคนเดียวกัน
อ่ะกูว่ามึงเมื่อยังบ่ได้เมื่อบ่
แล้ว
บอก
มา
มาซะนะ
ไปดีเนาะ
หยอกร้านเคยไปหน่อย
ได้เทื่อละคลิป
มึงจะเมื่อได้ไงมึงต้องทำให้เสร็จ
ลาย
อ่ะตวนมึงบ่กินเต
นั่งเอาผ้าขาวมา สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่คือขาขาวออกลวกอยู่พี่น้องจ้า ขออภัยด้วยจ้ะ
เอาไปเลย เลย
หลังมันเห็นหยัง
พักมาใส่น่ะ
แบบที่ว่า
เออ
มีผัก
ตัวโบราณก็เมียนไก่ที่ ข้างนอกมัน
มีพักเพราะว่าอันนั้นเอาไปล้างซะก่อนหน้าพักบ่ล้างก็เอามากิน
กลัวฟ้าผิดแล้วบ่
โซโครกโซกปรก
โอ้มันอยู่ทางในมันบ่เป็นหยังดอกตรงข้างนอก
มันหลุด
โอ้ยทางในนั่นแหละแห่งโซกปรก
มันเกี่ยว
ว้ายมันให้ห่อครับ
หลดนะ
น้ำมันนะก็จะโดนน้ำสวมมาแล้ว
พระเจ้าดูดน้ำสวดมาแล้วเอากินโลดซู
พักอันนี้นะอะไร
สแต็กโลด
ก็แต่มันบ่งาม
เนาะ
อ่า
ข้ามตาสวย
ตั้งเห็นยัง
โอ้ยตามกระปุ่นนะโพดโพพี่น้องเลย โพดโพมันแซ่บเอาเที่ยวลูกเที่ยวหนังอีกันนี่
อ๋อลงคลิปลงอะไร
ไปไกลไป มันไกลใช่
คลิปมันจะมันเป็นยัง
ไป
ง่ายหมดแล้ว
เอาไก่มา
ไปก่อนไปก่อน บ่ได้ไปดอกมื้อเนี่ย
อ๋อตอนกระปุ่นพี่น้องจ้า
เบิ่งไก่ใส่เส้น
ลงไปเบิ่งไก่
มาตั้งปุ่น
อ๋อ
เบิ่งไก่ใส่
น้องบัว
อืม
เผ็ด มันเผ็ดตั้งแต่
เอาไปตีเลยบ่ไก่
อืม
เอาปุ่นไม่แค่ไม่แค่เนาะไม่ทอนเด้อ ยังแข็งนะ
มันก็ปุ่นตัวเมื่อคืนนี่นะบ่จ๊ะ
ตัวเมื่อคืนนี่ก็แม่น
มันมากินท่าน ไข่พะโล้ เอาไปสู้ไข่พะโล้ นะ
ไข่แข็งไข่ยาว
ยำจนเคี้ยวออก จะสิกินได้หรือบ่
โทรซีช่องเช้าขับรถ
แรงไปเบิ่งน้ำเดือด
จำหักโทรศัพท์
น้องชมพู่
ใหญ่เลย
น้องชมพู่หรือสมบูรณ์ ฮะ
น้องชมพู่
บ้านหยากูนะ
ต้องเรียนยังคณะ
กูคือบ่ฮู้ค่ะ
ลำอยู่เที่ยงหน้า
ลำอยู่เที่ยงหน้า
จ้างลำอยู่เที่ยงหน้า
ลำเนี่ย
เอาก็อยู่ในเฮือนอยู่ในเฮือนน่ะละวะ
ใครจ้าง ลุงมนนะ จ้างได้ไรเนี่ยกูรู้บ่เข้าใจ
บ่ได้จ้างหลาย
จ้างเขามาลำบ่ได้จ้างบ่คือลูกมาลำลำบ่ได้มีเวทีนะ
เนื่องในโอกาสหยังเฮ็ดงานหยัง
มาให้ย่าเบิ่งเราอยากเบิ่งเราไปใส่บ่ได้แล้วจ้างมาเล่นให้เราเบิ่ง
แล้วย่างบ่ได้อยู่ เป็นแล้วย่างได้อยู่
เนี่ย ได้อยู่ไปไกลเมื่อ
บ่เห็นเราแต่
มาอีกเลยพี่น้องท่าหนึ่งพี่น้อง
บ่เห็นเราตาย
มันแรงพังเบิ่งมันเกินไป
พี่น้องจ๋า
มาพานี่เด้อ
พี่น้อง
พี่น้อง
มาจูกันพี่น้อง
โอ้ยกูหลุดปิ่นน้ำ
อืม
เป็นแต่ผู้
อืม
ติ๊บข่าวเอิญ
มีใช่วันด้วยจ้ะ
นั่งหลัง สวัสดีพี่น้อง
มันแจ้งพี่น้องเอ้ยข้าวลวกเนาะ
ต้นข่าวต้นตำพี่น้องมาพร้อมกัน
โอ้ยออกหู อืม อ๋อ
เอาแล้วน้องเอาต้นน้ำมันอิ่มก่อน
ปลาแดกกันพริกดิบพี่น้องพร้อมสิกันเบิ่งฮะ
ไงควงโลกอยู่มึงนะ
กันจะเบิ่งเนี่ยพริกดิบ
ลูกได้แล้วเอิญ
แล้วเบิ่งสิเป็นหมูแล้ว
ฮักตุกโลดพี่น้อง
ตัวเองคือกัน
พี่น้องเอ้ย พร้อมเลย
โอ้
สมพักไม่ใหญ่เฮาพี่น้อง
น้ำหนัก63 โลก็ว่าใหญ่ ว่าใช่
มันจะยืดใส่เนาะ
ยืดกัน
ยืดใส่รถของโก้ใส่รถบ่ต้องอันนั้นดอกกล่องก้นใส่รถ
ติ๊บข่าวทางงานมีบ่เอิญไม่ทน
นี่นะ
กูบ่กิน กูบ่กินข้าวกันได้ดอก
เปลี่ยนขากันนะ
แบบกินข้าวเลย มันเผ็ดจำกินอีหยังเนี่ยพี่น้อง บ่เผ็ดก็เผ็ดฮักตุกผูกยังบ่เผ็ด
หญ้าหรือปลูกไก่มันจะมาง่าย
มันบ่เผ็ด
มาปีกของหญ้าหรือปลูกไก่
อาวันจะเป็นยังไง
ฮักมึง
อะไรบ่แล้วขายบ่
เบิดแล้ววันเอ้ย เบิดแล้วเบิดแล้ว
<laughs>
เอิญน่ะบอกกินข้าวนะบอกพูดไปหนังทั้งพูดไหนบางนอกมาพาข้าวพี่
น้องมาทางเพชร
ไปไหม
ประมาณนี้
มาไม่เนาะ
ดีให้พี่
ลุกลุกมันยืดบ่เทิงเงินแจวนะ
กินกระปุ้นก่อนอยากกระปุ้น
เอาจะเปลี่ยนครับ
เออ
อยากอยู่
ตีแขกใหญ่เนาะ
มันเป็นหยัง
เขาแล้ว
บังไปนะมา
แข่งเขามาจิ้มแขวนะ
สบายดีพี่น้องนะ
เห็นขาขาวก่อนนี่สิห้วย
สบายดีนี่เฮ้ย
ไม่ใช่ละบอกก่อน
สบายดีท่านผู้ชมนะ
นะสบายดีมะกินข้าว
ว้าตัวเอานี่ใส่น้ำ
น้ำลูกน้ำหลาน
ป้าทิ้งพี่น้องเอ้ยดาวลิ้นแงบๆ
ตามมาพริกตามมาพริกคือตามมาปุ้นอันนี้
แม่บอกแค่เบิ่งหลายเถื่อเลย
แดงใจว่าอยู่
นอกจานถั่วไม่น่าน้อย
ว่าแซ่บได้มื้อนี้นะก็ตวนเห็ดกินน่ะพี่น้องว่าแซ่บ
พริกเบิดโลนึง
ทำบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
แมวมัน
ถั่วมาหน่อย
ป้าออกทางหูกู
จานไม่พอเลยมันสู้หัวเพชรเนาะ
โอ้ยโอ้ยกูสิสดก็ได้ตักมือ
ไอ้ดองผู้เอ้ย
สวดบ่หนัก
ตั้งกระปุ่นเด้อ
อะไรพวก
ไม่ใช่แหละ
จนหัวอีนี่
อุ้มมาคำน้อยมาพี่เด้อ ประตูมันคือบ่เอิดแล้ว
เออนะเฮ้ยอ่างเด้
วัวเพชรแห้งออกหูออกดะ
ชนจนหักเลยจนหายจนเหาะพี่น้องเอ้ย
โอ้
จับตุกรวบมันเพชรน่ะ
สากระบุปู
เอามึงอย่าเลยเอิญมึงยังมันยังวะกำมึงสิย่อมติ
จะสิอันนั้นจะสิมาทางนี้บ่ปู่
บอก
แม่บอกแค่แนมหลายเถื่อเลย
กินกระปุ้นมา
ตำกระปุ่นปะทะตบงัวหน่อย แล้วประมาณ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาพี่น้องไผก็ไปตึกปลานะ
น้องกันนี่เอามาเอาอยู่ในห้อง
ห้องนั้นใช้ก้นน้องนะเนาะ
ห้องอยู่บ้าน
ปลาที่แสบแห้งจนได้สดถวย จนได้หยกถวย ล่าละพี่น้องจ้าเพชรแห้งพี่น้องจ้าล่าสิกินต่อเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ่อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยจ้าเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยจ้าเด้อสบายดี